สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่บัคไซไฟกันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาสอนการรับของรางวัลจากบัคไซไฟซึ่ง ในคลิปเมื่อประมาณวันสองวันที่แล้วนุชเอาบัคไซไฟมาแนะนำแล้วก็ในคลิปนั้นสอนการแลกของรางวัลไป ข่าวดีค่ะ ตอนนี้ของรางวัลเข้าแล้ว ส่วนการรับก็คือตรงนี้ เวลามีของรางวัลเข้าเขาจะแจ้งเตือนในแอปนะคะ อันนี้แจ้งเตือนในแอปโดยตรง เราต้องเข้ามาเช็คในแอปเองนะคะว่ามันมีระฆังแจ้งเตือนแบบนี้ไหม ถ้ามีระฆังแจ้งเตือนแสดงว่าของรางวัลมาแล้ว นี่ ของรางวัลของเราจะอยู่ตรงนี้ ตามนี้ ส่วนหน้าตาของบัคไซไฟจะเป็นแบบนี้ บัคไซไฟเป็นการทำแบบสอบถามที่ทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนแล้วก็ ไม่เน้นการเชิญเพื่อนทำเองถอนเองได้ค่ะสำหรับคนที่ ไม่ชอบแนะนำใคร แต่ถ้าเราสะดวกอยากจะแนะนำเพื่อนก็เมนูตรงนี้นี่ค่ะ3ขีดตรงนี้ เสร็จแล้วมากดตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าอ้างอิงและรับ เราสามารถกดเข้าไปแล้วก็คัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ ส่วนเมนูอื่นๆก็ตามนี้ค่ะ เราสามารถเข้ามาดูแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้บัคไซไฟแบบสอบถามมีเยอะแต่ว่า มันก็ไม่มีอะไรการันตีว่าเราจะต้องผ่านทุกอัน มันมีบางอันที่ผ่านบางอันที่ไม่ผ่านก็ดูได้ แล้วก็เขาจะมีกิจกรรมประจำวันก็คือการล็อกอิน เราสามารถล็อกอินทุกวันมารับโบนัสทุกวันได้นะคะ ยังไงก็ ลองเข้าไปดูเมนูต่างๆเอานะ ส่วนการรับรางวัลจะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ Withdraw Success คือของรางวัลหรือการถอนเงินสำเร็จแล้ว เราก็กดเข้าไป วิธีการรับก็คือให้เราเลื่อนลงมาด้านข้าง นี่ด้านข้างสุดตรงนี้ เห็นไหมคะ ยอดเงินอยู่ที่ 150 บาท แล้วก็เบอร์ True Money Wallet ของเราคือเบอร์อะไร แล้วก็มันจะมีกุญแจล็อกไว้ นี่มันจะมีกุญแจล็อกไว้ นี่นะ วิธีการถัดไปก็คือให้เรากดที่ กุญแจ พอเรากดที่กุญแจเสร็จเขาจะขึ้นบัตรว่าเขาจะขึ้นว่าบัตรของขวัญของคุณพร้อมแล้ว วิธีการถัดไปก็คือให้เรากดที่คำว่าเปิดเผยตรงนี้ แต่ก่อนที่จะกดที่เปิดเผยให้เรามาดูตรงนี้นิดนึง เขาจะมีบอกเวลาว่าเวลาช่วงไหนที่สามารถรับได้ แต่ถ้าเป็นเที่ยงคืนไปจนถึง6 โมงเช้าอันนี้ไม่สามารถกดเติมได้นะคะ เราจะต้องกดเติมหลัง6 โมงเช้าแล้วก็ก่อนเที่ยงคืน มาวิธีการรับจะอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเขาจะขึ้นลิงก์ให้ นี่ วิธีการรับให้เรากดรับตรงนี้นะ การจ่ายของเขาจะจ่ายผ่านโวกิ ซึ่งการจ่ายผ่านโวกิไม่เสียค่าธรรมเนียม แต่เราจะกดที่คำว่าเปิด URL เพื่อที่จะรับเงิน ในการรับเงินนี่ค่ะ เขาจะขึ้นว่า True Money Wallet 150 บาท การแลกของรางวัลของบัคไซไฟจะเริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาท แล้วก็สูงสุดในการแลกแต่ละครั้งจะอยู่ที่ 1,000 ในคลิปที่แล้วนุชสอนการแลกของรางวัลอยู่ที่ 150 บาทนะ วิธีการถัดไปก็คือกดที่เติมเงินได้เลย เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบใส่ให้มันถูกต้อง ช่องที่ 1 กับช่องที่ 2 จะต้องเป็นเบอร์เดียวกัน พอเราใส่เสร็จก็กดที่คำว่าเติมเงินได้เลย เขาจะขึ้นว่า Top Up Pending อันนี้เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ในแอป True Money Wallet มีแจ้งเตือนแล้ว นี่เห็นไหม มีเงินเติมเงินสำเร็จอยู่ที่ 150 บาท โอเค เดี๋ยวพาไปดูในแอป True Money Wallet นะคะว่ามันมียอดเข้าจริงไหม อันนี้ในแอป True Money Wallet นะคะ ที่การรายการอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูยอดเงินนะคะว่ามันมียอดเข้าจริงไหมอยู่ที่ 150 บาท นี่ค่ะ Media Center Direct Top Up อยู่ที่ 150 บาทไม่เสียค่าธรรมเนียม เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเพราะว่าอย่างที่พูดตลอดค่ะว่าถ้าเราไม่ใช่สายแนะนำนุชแนะนำให้ทำแบบสอบถาม เพราะว่าการทำแบบสอบถามเป็นอะไรที่ไม่เน้นการเชิญเพื่อนนะ เดี๋ยวมาดูบันทึกอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ สถานะคือสมบูรณ์ ระยะเวลาในการรับของรางวัลก็จะอยู่ประมาณ 2-3 วันทำการจะอยู่ประมาณนี้ ถ้ามันเกินจากนี้เราก็สามารถหาช่องทางการติดต่อแอดมินก็คือการแชทตรงนี้แล้วก็แจ้งเขาได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวก็คืออยู่ในเรทนี้แหละ ไม่เกิน 3 วันก็ได้รับเงิน มันอาจจะยากนิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ แต่ว่ามันง่ายไง มันง่ายตรงที่ว่าเราไม่ต้องแนะนำเพื่อนเราก็สามารถแลกของรางวัลได้ ก็ลองดูแล้วกันนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีนะ ใครที่สนใจหรือว่าใครที่ยังไม่มีสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันสำหรับการมาอัปเดตการถอนเงินของบัคไซไฟใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ